ตัวน้ำตกเนี่ยฮะความสูงประมาณ 20 เมตรนะไหลมาจากเนี่ยฮะหน้าผาสูงนะครับลงมาเป็นชั้นตรงนั้นลึกนะฮะห้ามไปเล่นน้ำนะครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การขี่เว็บเที่ยวทั่วประเทศไทยในจังหวัดที่ 28 จันทบุรี มารอดูกันนะครับว่าในจังหวัดนี้บอลจะได้เจอที่เที่ยวสวยๆ unseen อะไรบ้างจะได้นอนที่นอนตรงไหนฟินๆจะมีเรื่องราวอะไรระหว่างทางไปครับถ้าพร้อมแล้วออกไปลุยกันกับจังหวัดที่ 28 จันทบุรีไปลุย
โอ้ย9 โมงเช้าแล้วทุกคน หลับโคตรสบายเลย โอ้ยมาดูวิวหน้าบ้านบนเช้านี้นะ โคตรฟินนะทุกคน มา สดชื่นเหมาลานกันไปเลยคนเดียวแบบจุกๆ วู้ฮู้ ถึงแม้ว่าจะเป็น9 โมงกว่าแล้วพระอาทิตย์นะฮะเริ่มส่องหน้าแล้วนะทุกคนแต่ว่า บรรยากาศมันเงียบสงบมากนะแล้วลมเอื่อยๆนะฮะแสงแดดนี่คืออุ่นๆนะทุกคนยังไม่ได้ร้อนอะไรมากนะ ที่สำคัญที่บนชอบก็คือคนเดียวเลยฮะเพราะเหมือนกับว่าตรงเนี้ยฮะคือเขื่อนคีรีธารอำเภอขลุงจังหวัดจันทบุรีนะ เป็นอีกหนึ่งจุดที่ไม่ได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวต่างจังหวัดเรียกว่าอย่างนี้แล้วกันจริงๆคนในจังหวัดบางคนน่าจะยังไม่รู้จักเหมือนกันนะแล้วก็จะมีลานกางเต็นท์นะครับอยู่ไม่กี่จุดนะฮะเหมือนกับเพิ่งเปิดด้วยนะ ทำให้ได้รับความเงียบสงบนะครับเนี่ยเมื่อคืนก็คือเหมาลานกันจุกๆเลยนะคนเดียวเลยแล้วก็อยู่ใต้ร่มเงาต้นไม้นะจริงๆถ้าหากไปนั่งที่ร่มๆก็ได้นะแต่ว่าเราขอมารับวิตามินดีนะฮะเพิ่มความแข็งแรงให้กระดูก เนี่ยฮะดูน้ำในอ่างเก็บน้ำเนี่ยฮะไหลไปตามกระแสลมนะมีนกเกาะอยู่ตรงนู้นนะไกลๆก็เห็นภูเขาสีเขียวขจีนะ ลูกใหญ่เลยทีเดียวกับอ่างเก็บน้ำที่กว้างใหญ่นะมีเกาะเล็กเกาะน้อยนะ เนี่ยฟินมากจริงๆถ้าน้ำเยอะขึ้นมามากกว่านี้นะจะกระโดดลงไปเล่นแล้วเพราะว่าเขาก็มีห่วงยางนะให้เราเอาไปตูดนะไปแช่น้ำนะลอยเล่นได้สบายนะ ก็ประมาณนี้แหละฮะวิถีชีวิตนะครับของบอลนะเดินทางก็แบบขี่มอเตอร์ไซค์นะเรียบง่ายนะค่าน้ำมันรถก็ไม่แพง ค่ากางเต็นท์นะเรียกว่าเป็นค่าที่นอนสำหรับ1คืนของบอลตรงเนี้ยก็150 บาท นะฮะเหมาลานกันไปเลยนะครับห้องน้ำก็สะดวกสบายนะอาบน้ำได้แต่แหล่งท่องเที่ยวของในจังหวัดจันทบุรีนะฮะหลังจากที่จบ part ก่อนหน้านี้นะก็ไปมาพอสมควรจากนี้ไปก็ยังมีอีกแหล่งท่องเที่ยวอีกเยอะนะฮะเลียบริมทะเลนะครับเดี๋ยวเราไปสำรวจไปเที่ยวด้วยกันฮะมาดูกันว่าระหว่างทางเนี่ย จะได้เจอที่เที่ยวอะไรสวยๆบ้างฮะแหล่งท่องเที่ยวยังรอเราอยู่อีกเยอะให้ไปสำรวจไปฮะออกไปลุยกันไปแปรงฟันล้างหน้าก่อนอันดับแรก
ใช่ฮะเดี๋ยววันนี้เดินทางต่อครับผม
ไปไหนต่อ
แล้ว พี่เคไม่อยู่ฮะ
ไป ซื้อ ขายน้ำมันเครื่องแล้วก็ซื้อ
อ๋อ ไม่เป็นไรผมเอาข้าวอะไรเดีย ข้าว หมูสับผักบุ้ง หมูสับ มีไหมฮะ
ผัดผักบุ้งหมูสับ
เอาพิเศษเลยนะพิเศษปกติเท่าไหร่ครับเนี่ย
มันมีแต่ผักบุ้งหยอดนะคะ
อ๋อผักบุ้งใหญ่ๆเหรอ
ค่ะ
ผักบุ้งจีนไม่มีนะ
ไม่มีค่ะ
งั้นไม่เป็นไรเปลี่ยนเป็น
หรือจะเอาคะน้า
เอากะเพราหมูสับก็ได้ครับไข่ดาวแต่เอาพิเศษเลยนะพิเศษ50แล้วฮะ
จ้ะจ้ะ ค่ะ
ผมเอาพิเศษ70ไปเลยเน้น <laughs> กลับไม่เน้นข้าว
ไม่อิ่ม
<laughs> เน้นกลับไม่พิเศษ70ไปเลยนะ <laughs> ป๋าครับทุกคนคือตรงนี้ฮะมีเรื่องราวนะเมื่อคืนนะเราไม่ได้เอาวิดีโอมาอัดนะครับอยู่ๆเห็นไหมมาถึงก็รู้จักพี่เคนะเจ้าของร้านนะเมื่อคืนนะอย่างหิวทุกคนพอปิดกล้องเสร็จปุ๊บเคลียร์งานนะ3 ทุ่มนะฮะก็หิวเลยออกมาแล้วแถวนี้ก็คือเงียบสงบนะเราก็ลุ้นอยู่ว่าเฮ้ยร้านค้าจะเปิดไหมสรุปร้านนี้เปิดแต่ข้าวกับข้าวเขาหมดแล้วนะเขาปิดไปเรียบร้อยแล้วนะก็เลยสุดท้ายเราก็เลยซื้อขนมแต่พี่เคนะเจ้าของบ้านนะไปหิ้วกับข้าวนะในครัวมาให้บอลกินนะเนี่ยฮะ story ดีมากนะเรื่องราวระหว่างทางนะสุดท้ายก็จ่ายตังค์แกไม่เอาด้วยก็เลยช่วยอุดหนุนแกวันนี้ก็เลยมาอุดหนุนอีกรอบนึงอ่ะตามนั้นกินข้าวก่อนแล้วไปลุยกันต่อ
ไข่ดาวมันก็ต้องเหยาะน้ำปลานะ น้ำปลานะ เอาให้ไตวายกันไปเลยทีเดียว
โอเคไปลุยกันต่อขอบคุณมากนะฮะฝากสวัสดีพี่เคด้วยขอบคุณครับ ชาวสวนนะนั่งคุยกันเรื่องการปลูกสวนทุเรียนนะคือเราเห็นเขาแบบ เก็บเกี่ยวผลผลิตทีหนึ่งได้เป็นแสนเป็นล้านนะเชื่อว่าใครๆหลายคนก็อาจจะอยากปลูกทุเรียนบ้างนะแต่ว่านั่งคุยฟังก็คุยกันเองนะทุกคนโอ้โหปัญหาเยอะมากนะ คือถ้าใจไม่รักจริงทำไม่ได้นะ
ใช่
ถ้าแค่กล่าวว่าปลูกเอารวยอย่างเดียวแล้วแบบไม่ได้สนใจก็เอาไม่อยู่นะยังไงขอให้ผลผลิตดีๆนะครับผม
ครับ
ครับขอบคุณครับไปละ อ่ะส่วนเราถ้าใจไม่รักการเดินทางจริงก็ทำไม่ได้เหมือนกันนะเพราะ เหนื่อยทุกคน แต่เราสนุกไงเราชอบ อ่ะว่าแล้วไปฮะลุยกันต่อจุดหมายต่อไปอุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วลำดับที่ 46 ของการเดินทางในทริปนี้ไปเก็บตาประทับอุทยานกันแล้วไปดูด้วยนะว่าน้ำตกมีเยอะไหมไปฮะลุย วู้ฮู้
อ่ะครับออกมาจากเขื่อนนะประมาณ60 กิโลเมตรนะตอนนี้เราก็มาถึงอีกหนึ่งอุทยานแห่งชาตินะน้ำตกพลิ้วนั่นเองนะเป็นอีกอุทยานแห่งชาติที่มีชื่อเสียงนะของจังหวัดจันทบุรีนะเพราะว่าที่นี่ฮะทุกคนอยู่ใกล้ตัวเมืองแค่15 กิโลเมตรเท่านั้นนะแล้วก็ ติดถนนหลักด้วยนะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าน้ำตกตอนนี้นะจะมากแค่ไหนนะแล้วก็มาประทับตาอุทยานลำดับที่46นะในการเก็บสะสมตราประทับด้วยไปฮะทางเข้าอุทยานก็อยู่ใกล้ๆนี้ตามมาเลยเนี่ยมีของขายเยอะมากนะอาหารอะไรเนี่ยฮะส้มตำ แล้วก็เดี๋ยวไปดูน้ำตกกันนะว่าจะเยอะแค่ไหน สวัสดีครับมาท่องเที่ยวครับผม
คนเดียวนะคะ
คนเดียวครับแล้วก็40 บาทนะแล้วก็ประทับตาตรงนี้ใช่ไหมฮะ
ศูนย์บริการด้านล่างนะคะ
อ๋อไอ้ที่ประตูเมื่อกี้หรือเปล่าฮะ
ใช่ที่เขียนว่าศูนย์บริการเลยจ้ะ
อ๋อโอเคขอบคุณมากฮะเราเดินเลยมาแล้วนะเมื่อกี้อยู่ข้างล่างนะเดี๋ยวไปดูน้ำตกก่อนแล้วค่อยมาประทับตานะฮะ ไปฮะ อ่ะนี่ฮะเข้ามาในอุทยานก็อย่าเอาขยะเข้าไปนะฮะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะไปรบกวนธรรมชาตินะบางคนก็เอาเข้าไปแล้วก็ทิ้งนะซึ่งอุทยานแห่งชาติน้ำตกพลิ้วคือร่มรื่นมากนะทุกคนนี่ฮะเราเดินมาจากทางเข้านะตรงนั้นมีรถบริการด้วยนะเป็นรถกอล์ฟนะฮะค่าบริการคนละ10 บาทก็ช่วยทุ่นไปได้สักประมาณ 300-400 เมตรนะก็จะมาหยุดส่งเราอยู่บริเวณนี้แหละฮะซึ่งตลอดทางนะครับร่มรื่นนะก็บอลก็เลือกใช้วิธีการเดินนะครับก็จะมีจุดให้นั่งพักเล่นน้ำนะครับแล้วก็มีแอ่งน้ำนะฮะให้สามารถไปเล่นกับน้ำตกน้อยๆได้นะฮะหรือว่าร้านค้าสวัสดิการเป็น feel แบบคาเฟ่ท่ามกลางธรรมชาติแบบบรรยากาศดีมากนะแล้วตรงนี้ก็เนี่ยฮะมีศาลเจ้านะครับแล้วก็อยู่ใต้เงาต้นไม้ใหญ่ ก็บรรยากาศเงียบสงบนะเนี่ยฮะ น้ำตกพลิ้วเดินไปอีกประมาณ150 เมตรฮะไปครับตามมาเลย ด้านในก็จะมีเจดีย์เก่าโบราณนะเราเคยมาที่นี่2 ครั้งแล้วแต่ว่าเดี๋ยวมาอัปเดตดูบรรยากาศนะว่าตอนนี้น้ำตกมากน้อยแค่ไหนแล้วก็ไฮไลท์ของที่นี่ก็คือปลาพลวงนะเดี๋ยวมาดูกันว่าระหว่างปลาพลวงกับผู้คนอันไหนจะเยอะกว่ากันนะไปฮะลุย ครับทุกคนนะตอนนี้เราก็มาถึงน้ำตกพลิ้วแล้วนะแต่น้ำตกเนี่ยฮะอยู่ด้านหลังเดินเลยเจดีย์ไปนิดเดียวนะแต่ว่าอยากจะเล่าประวัติความเป็นมานะของที่นี่ให้ทราบนะด้วยเจดีย์นะครับสูงประมาณ10 เมตรนะทรงระฆังคว่ำนะที่ดูเก่าแก่นะฮะโบราณนะฮะเหมือนมีตะไคร่น้ำปกคลุมตรงนี้นะฮะสร้างขึ้นในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ท่านเคยมาประพาสต้นที่นี่นะฮะเมื่อปี 2419 มากับอัครมเหสีที่เป็นที่โปรดปรานนะฮะพระนางสุนันทากุมารีรัตน์นะแล้วท่านทั้งสองนะก็โปรดปรานน้ำตกพลิ้วธรรมชาติที่สวยงามแห่งนี้มากก็เลยสร้างเจดีย์ไว้นะให้นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวเนี่ยได้ไหว้สักการะนะเป็นที่ระลึกว่างั้นเองนะตรงนี้ก็จะมีรูปปั้นนะอนุสาวรีย์ของพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์ซึ่งหลายๆคนนะจะรู้จักพระนางในนามพระนางเรือล่มนะฮะอันนี้บอลก็เคยผ่านการเรียนมานะได้ยินชื่อนี้มาบ้างนะซึ่งน่าเป็นที่น่าเศร้านะที่พระนางเรือล่มเนี่ยฮะหรือพระนางเจ้าสุนันทากุมารีรัตน์เนี่ยท่านสวรรคตนะในปี 2423 นะฮะที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับแล้วก็เป็นที่โศกเศร้าของรัชกาลที่ 5 อย่างมากซึ่งพระนางเจ้าเนี่ยชอบที่นี่แล้วเคยตรัสว่าอยากจะมาที่นี่อีกครั้งหนึ่งนะแต่ว่าสวรรคตไปซะก่อนเมื่อตอนอายุ 20 รัชกาลที่ 5 ก็เลยสร้างพีระมิดนะเป็นอนุสาวรีย์เพื่อระลึกถึงนะครับได้บรรจุพระอังคารส่วนหนึ่งไว้ที่นี่ด้วยนะนี่ก็คือประวัติคร่าวๆนะในการมาเที่ยวน้ำตกพลิ้วให้เราได้รู้ถึงความเป็นมาในอดีตแต่ตอนนี้เดี๋ยวไปดูน้ำตกฮะอยู่ใกล้ๆนี่เองตามมาเลย อ่ะครับทุกคนฮะตอนนี้ เราก็มาถึงแล้วนะตรงบริเวณที่ตั้งของน้ำตกนะ เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้ทุกคน มาอัปเดตกันนะล่าสุดที่บอลมาเนี่ยปลาพลวงเยอะมากนะก็คือแน่นเลยนะแต่ว่าหลังจากสถานการณ์โควิดนะฮะไม่มีนักท่องเที่ยวนะแล้วก่อนหน้านั้นนะปลาเนี่ยเขาอยู่ด้วยอาหารที่นักท่องเที่ยวซื้อมาให้นะซึ่งตรงนี้ก็คือได้รับการยกเว้นให้อาหารปลาได้แต่ว่าหลังจากโควิดพอไม่มีนักท่องเที่ยวมานะปลาก็หัวโตเลยนะตัวลีบมากเลยนะแล้วสุดท้ายนะธรรมชาติก็เยียวยาทุกสิ่งนะเหล่าปลาเล็กปลาน้อยก็คงกลับไปหาอาหารกินตามธรรมชาติซึ่งอันนั้นดีแล้วนะเราเที่ยวเราต้องไม่รบกวนธรรมชาติไม่รบกวนสัตว์ป่ารวมทั้งปลาด้วยนะส่วนตัวน้ำตกเนี่ยฮะความสูงประมาณ 20 เมตรนะไหลมาจากเนี่ยฮะหน้าผาสูงนะครับลงมาเป็นชั้นตรงนั้นลึกนะฮะห้ามไปเล่นน้ำนะครับปฏิบัติตามกฎของเจ้าหน้าที่ด้วยตรงนี้นะฮะเรียกว่าอ่างพลิ้วสามารถแช่น้ำได้นะฮะแล้วก็ทานน้ำก็จะไหลไหลไหลนะฮะเราก็สามารถแวะเล่นน้ำได้เป็นจุดๆที่เป็นแอ่งน้ำนะฮะที่พักของน้ำตกตรงนี้ฮะก็เป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวนะใกล้กับเมืองจันทบุรีนะมีโอกาสแวะมาฮะส่วนเราก็มาดูพอคร่าวๆฮะหลักๆเรามาเก็บตาประทับอุทยานแล้วอยากให้ทุกคนรู้จักที่นี่ฮะจากนี้ไปเข้าเมืองกันต่อฮะอีก15 กิโลเมตร อ่ะทุกคนประทับตาเรียบร้อยแล้วนะเนี่ยฮะตราอุทยานแห่งชาติลำดับที่ 46 ในทริปนี้จาก 155 แห่งนะเป็นรูปเจดีย์นะฮะแล้วก็มีรูปน้ำตกด้วยนะแต่ละที่ก็จะแตกต่างกันไปอ่ะไปฮะจากนี้ 15 กิโลนะเข้าสู่ ตัวเมืองกันครับผม
เนี่ยน่าจะเป็นทั้งโรงแรมร้านอาหารคาเฟ่นะ ใหญ่โตอลังการมากนะอยู่หน้าน้ำตก ทรงแบบคล้ายๆกับบาหลีเลย แต่ว่าเราไม่เน้นนะเราไม่เน้นหรูนะเราเน้นบ้านๆติดดินนะ ไปฮะ
โอ้ยไม่ไหวทุกคนร้อนมากนะ ขอหลบมาพักในห้องพักนะตอนนี้เราอยู่ในเขตตัวเมืองแต่อยู่ชานเมืองนะเพราะว่าจะได้ที่พักแบบประหยัดประหยัดนะนี่แหละส่วนใหญ่คือบอลจะนอนแบบกางเต็นท์นะแต่ว่าบางครั้งนะแบตเราหมดเสื้อก็ต้องซักนะเราก็เลยต้องมานอนที่พักแบบนี้ฮะซึ่งก็ประจวบเหมาะที่เราเข้าสู่ตัวเมืองจันทบุรีนะและที่ชอบพักชานเมืองก็พวกรีสอร์ทพวกนี้ฮะมันก็ปุ๊บจอดรถเดินเข้าห้องได้เลยนะไม่ต้องขนของอะไรมากแล้วก็ไม่แพงนะทุกคนที่นี่ฮะบอลพัก350 บาทส่วนใหญ่เวลาบอลพักรีสอร์ทพักโรงแรมอะไรประมาณนี้มันก็จะพักห้องถูกๆแบบนี้แหละฮะ300 400 500 บาทไม่เกินนะก็ห้องน้ำก็อยู่ด้านในนะแล้วก็มีแอร์ด้วยนะ แล้วก็ห้องอาจจะกลิ่นอับนิดนึงนะ ทุกคนไม่ได้กลิ่นใช่ไหมเอากลิ่นไปเนี่ยฮะเตียงก็นอนได้2คนนะส่วนใหญ่ก็ประเภทชั่วคราวนะโรงแรมลักษณะอย่างนี้แต่ว่าเราก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะเราก็ค้างคืน350 บาทตามนั้นนะทุกคนเดี๋ยวขอซักผ้านะฮะเคลียร์งานนะครับอาบน้ำอาบท่าอีกนิดนึงนะฮะแล้วก็เดี๋ยวเย็นๆนะครับบอลพาเข้าไปที่ตัวเมืองจันทบุรีไปหาอะไรกินอร่อยๆไปเที่ยวชมในตัวเมืองกันฮะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนไปเที่ยวริมทะเลนะขอพักผ่อนกันฮะ สวัสดีตอนเย็นครับทุกคนไม่ใช่ตอนเย็นแล้วตอนค่ำแล้วนะคือหลังจากที่เราตะลุยกันมาหลายวันแล้วเหนื่อยจัดทุกคนกลับเข้าห้องไปเคลียร์งานปุ๊บนะรู้สึกเพลียหลับไปพักหนึ่งตื่นมาอีกทีก็เย็นก็ค่ำแล้วทุกคนก็เลยพอแล้ววันนี้ฮะเอาเป็นว่าไม่ถ่ายอะไรแล้วนะขอเปลี่ยนบรรยากาศมากินเป็นหมูกระทะแล้วกันใจกลางเมืองจันทบุรีนะโอ้โหน้ำลายแตกครับทุกคนไม่ไหวแล้วเดี๋ยวเจอกันอีกทีพรุ่งนี้นะเดี๋ยวบอลจะพาไปเที่ยวนะในตัวเมืองจันทร์แล้วก็จังเอา หิวหิวหิวกล้องมันหิวเนี่ยฮะนอกเหนือจากในตัวเมืองจันทร์เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปโซนทะเลกันแล้วตามนั้นนะทุกคนบ๊ายบายเจอกันอีกทีพรุ่งนี้ สุดยอดสวย